มือม่วงปูตา มือม่วงปูตาปูคือผาขาว ปูพุ่มปูบุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท้านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะบูชาถึงสักคือ เออวันนี้เป็นวันโกนนะพ่อเนาะว่าค่ะ มือม่วงปูตา มือม่วงปูตาปูคือผาขาว ปูพุ่มปูบุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท้านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะบูชาถึงสักคือ เออวันนี้เป็นวันโกนนะพ่อเนาะว่าค่ะอืมอ่ะ มืออื้มผักเป็นบ้านถึงไงบ้านถึงอืมบ้านถึงบ้านพระดาระดาเวงสักการะบูชาเออเทพไทยเทวาลูกค้าเทวดาเจ้า
จ้า
เออ จะมาคุ้มครองรักสงรักษาลูกหลานแล้วลูกเด้ออืมอ่าทำดีแล้วอ่าดีแล้วอืมอ่ามาว่าไงลูก
ถุงผ้าค่ะ
อึงนางถุงผ้าอืม ขอคารวะอีกพ่อว่าค่ะอืมน้ำดอกไม้ น้ำบายคือมาถวายคือเก่าแล้วพอแล้วเคยคือก็คือคือเก่าได้บ่คือลูกก็คือ ทำด้วยใจใช้ศรัทธาไม่เป็นไรถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอึงนางถุงผ้าอืม
ค่ะ
ถามว่าอึงนางถุงผ้าถึงมือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมาเคาะเครื่องเบื้องหายว่ามือแล้วลูกเออคุณพระคุณเจ้ารักสงรักษา เออพระมาถึงมือโฉกว่าพอมือโชคใหญ่ซะด้วยงวดจะมามือโชคใหญ่ด้วยนะ
สาธุสาธุ
มือโชคใหญ่ด้วยนะเออนางถุงผ้าเดี๋ยวพ่อให้รางวัลนะลูกนะ
ค่ะ
คือให้รางวัลอึงนางถุงผ้าอืม
ถึงเลย
สมกับได้เสริมสร้างบารมีมาแล้วลูกเด้อเออถือว่าทำงานผ่านนะลูกเนาะ
ค่ะ
ถือว่าอึงนางถุงผ้าทำงานผ่าน พ่อจะให้ติ๊บลืมลืม
ครับ
มือนี่คือให้ติ๊บอึงนางถุงผ้านะ
ครับผม
อึงนางกองกอง
จ้าปู
ตรวจเช็คดู ในกระเป๋าเอามาเอามาอืม เดี๋ยวจะมือติ๊บให้อึงนางถุงผ้าวันนี้อืม
จ้าปู
มาดูสิอืมเออจังคือแล้วมันมึงตับหนักหนัก
ถูกใจ
ว่างเข้าถึงโป้ฟาด
คือไหนคะวิ่ง
เบิ่งเออมาถึงเดี๋ยวไปบ่มืออืม ว่างคู่ คือโป้ ฟาด ว่าคือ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 อืม มือมามามือเอาว่าอืม คือมามือ คือ มือเออของแท้เรื่องเอางี้อันนี้ว่ามือ อันนี้คือให้อึ้งร่างถุงผ้า อึ้งร่างถุงผ้าอืมไปต่อ ไปต่อครึ่งต่อห้องหัวกักว่าบักเขียเลย
ครับปู่
หัวกักว่าเลยตัวไหนเลย
กับพวงมาลัย
ลืมเห็นบ่ลืมเห็นบ่ลืม
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ปู่
เห็นเรามันตัวไหนเอ้า
ตัวใดน้อบ่เห็นกับปู่
ตัวเดียว เก้าเก้าเจ็ดบ่ปู่
อันคือว่าเห็นว่า
เก้าเจ็ดบ่ปู่
อ่าดูอ่ะ ให้อึ้งร่างถุงผ้า
เก้าเจ็ด
เอา
เงินมือเป็น
คือแต่ละเห็นอยู่
เงินมือเป็นตึกเนาะ
เก้าเจ็ดยินดี
แม่มาบอกเสียเออ ไม่ได้คือเหลือเนาะ
ถ้าละเห็นอยู่ปู่คือคือแบบคือ
เก้าเจ็ดถึงแปดแปด
ข้าเจ้าใจคือบอกเลย
แปดแปด
แปดเก้าเจ็ด
เนาะ ให้อึ้งร่างถุงผ้าไปต่อทุนนะลูกนะ
สาธุค่ะ
อืมน่าไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนทำดีต้องได้ดีนะลูกนะ
ค่ะ
บ่ต้องท้อแท้บ่ต้องท้อถอยนะลูกเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ได้ไม่เสียชื่อเลือดนักสู้ ลูกหลานปู่ที่ว่าเขาปู่ตาขยะ ภัยจะมามารจะมาไม่หวั่นนะลูกเนาะ
ค่ะ
กูสู้อย่างเดียวยิ้มสู้ไง
ครับผม
ได้บ่เสียโอกาสคือเก่านะลูกเนาะ
สองสี่สอง
มีอะไรนะ
ไม่เป็นไรอ่ะของใครเอ่ย
อันนี้ของยายใบสีค่ะ
อันนี้ของอึงนางบายถือว่ะอึงนางบายถือเอออือพออยากมากครับการาบูค่าแต่มาบ่ได้มือตรวจแท่งมากไม่เป็นไรส่งใจมาหาพ่อนะลูกเนาะ ทำดีปฏิบัติดีถูกต้องนะลูกนะ
ค่ะ
เออขอให้อึงนางบายถือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาต่ออายุให้เราได้อึงนางบายถือ อายุอึงนางบายถือหูจักบ่ได้จักปี มาคือเถ่าใช่ไหม อึงนางบายถือรู้ได้ดวงนะอายุเก้าสิบเกิดนะยืม
เก้าสิบเจ็ดบ่ปู่
เก้าสิบเกิดอืมอายุเก้าเกิดเลย เออเรา
ครับ
ค่ะ
โอ้ยืนยืนยืน
อันนี้ของช่างเล็กสะสมบุญค่ะ
เอออันนี้ช่างเล็กเออช้าโค้งบุญสั่งไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ คุดนางบอกกช้าราสั่งบุญสั่งกุศลไปเรื่อยๆมือบาทมือสลึงพึงบรรจบให้ครบเป็นร้อยเป็นพันไปเรื่อยๆลูกถึงเวลาก็เบิกบุญได้นะลูกนะใจเย็นช่างเล็กเดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกนะอืมช่วยให้จะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะขึ้นแล้วลูกเด้ออืมอ่าเขาใครเอ่ย
อันนี้สะสมบุญที่ถวายองค์ปู่เวทค่ะ
เอาคนชื่อถวายองค์ปู่เวทนะลูกนะอ่าดือมากดือมากนายอำนาจวาสนะเออถึงเวลาพ่อก็จะประทานให้นะลูกนะใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งใจร้อน
เขาบอกว่าวันนี้ฝากให้ปู่ช่วยขายของดีๆด้วยค่ะ
อืม เออขอให้ได้ขายของดีๆใช่ไหมนายอำนาจกำลังภัยรัฐเอออ่ะให้มือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมานแล้วลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยปังปังทำมาค้าขึ้น
ค่ะ
เฮ็ดหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้เฮ็ดหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวยปังปังนะลูกวันนี้
ค่ะ
เพียงเหมือนขามขายของขายหมดก่อนเวลา
อัน อันนี้มีโชคกับปู่นางคำภูค่ะ
อื มอันนี้ถามว่ามือโชคกับคุณปู่ตาอืมเออก็เลยร่วมถวายร่วมสร้างนามคือนางคำภูใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
อ่ะอีนางคำภูก็ให้มือโชคมือหมานคือเก่าอย่าลืมถือเกิดเด้อลูกเด้ออย่าลืมถือเกิดอ่ะคือคือแล้วก็รวยรวยอืมไม่เป็นไรอืมของใครอีก
พวงมาลัยค่ะเข้าใจค่ะ
อันนี้พวงมาลัยอืมอ่าสักการะบูชาเทพไทยชื่อว่าเอารับรับลูกค้าเทวดาเจ้าเฮงแล้วก็รวยไปด้วยกันอืมไหนทางไหนอีก
อะไรค่ะ
อันนี้ก็พวงมาลัยเจ้าเอ้ยพวงมาลัยมันมีกี่ถาดมึง
สามค่ะ
สามถาดจ้ะปู่
เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยแล้วลูกเด้ออ่ะรู้หรือไม่เฮงร่ำรวยร่ำรวยอืมพวงมาลัยมีสามถาดว่ะอืมอันนี้เอฟซีว่ะอืมอันนี้เอฟซีอีรังแตงโมลูกโตเบอร์เบอร์เออขอฝากนำไปเด้อแตงโมเด้อเออขอฝากคือบุญคือทานน้ำแล้วอยากได้โชคอยากได้ราบอยากถือเลขคือแตงโมนำแม่ว่าค่ะเฮ็ดจังไรแม่บ่ถือจะเคลียร์ได้ลูกว่าค่ะแต่ว่าแม่ก็คอยใช้สงทางบุญไปว่าค่ะบอกกับอีนักแตงโมนะลูกนะ
เอฟ ซี เอฟ ซีแตงโม
จ้า
อ่าขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนเฮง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 อืมได้หรือเปล่า
ร่วมบุญมากค่ะ
อืม อันนี้ร่วมบุญมากนะลูกเนาะอืมคือว่าจังไรคือว่าถวันชูรัตนกูลอืมขอร่วมถวายขอร่วมสร้างเออให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยอืมอ่าพอรับ
เออเกิดเรา เอาออกมาเมื่อกี้เขาคือมาบอก
รู้แล้วโทรมาแต่มื้อเช้านี้
ให้แล้วแล้วลูกเด้อ
ไม่ใช่
เอออันนี้ของใคร
รู้แล้ว รู้แล้ว
อืมอันนี้ของอีนางมากหน่อยขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่คุ้มปู่บุญคุ้มแล้วอี
เราขึ้นในห้องเรา
เงินข้อยบ่มี
พอแล้ว
ข้อยกดมา
เออ ทำหน้าที่การงานเออคือว่าผ่านนะลูกนะอายุยืนมือแห้งลูกเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าคิดอะไรมากมายอย่าหน้าบูดจนเกินไปนะลูกนะถ้าหน้าบูดเกินไปกูเด็กเขาเมื่อบ้าน
รอให้เขากดต้นบักขามเลยว่าท่าว่างให้ นี่โทรโทรมาแต่มื้อเช้านี้
เราบอก
อ๋อกูช่างคนหน้าบูดว่าค่ะแม่เจ้าเจ้าของยังช่างคนหน้าบูดเนาะยิ้มดังเดียวหูจักว่าเปิดประตูจ้าว่าจะเราเบิ่งเรื่องจ้าเอ๋
หัวอยู่
ว่าจะถือแล้วจ้าเอ๋ว่าจะอ่าดูนะว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปไหมเนาะรออีรังก่อนก่อน
จ้าปู่
เราต้องไปจอบเบิ่งเด้อมึงแรงเด้อ
จ้า
ไปจอบเบิ่งอีรังรักจ้าเอ๋ อะไรจะเกิดขึ้นเนาะลูกเนาะ ถ้าไปกอบว่าคนอยู่ได้ ไม่เป็นไรเนาะไก่วันถึงวันพระอะไรเด้อก็เป็นบ้าอะไรเด้อก็คือว่าเด้อเนาะ อ่ะของใครอีกลูก
แค่มีเวลาพัก
ทางนี้ก็จ้ะ
หมดยัง
ปาริจ้ะปู่
ทางนี้ใช่ไหมอืม
จ้ะปาริชัดจ้ะถวายปู่สองพันแล้วก็
ปาริค่ะอืมปาริค่ะ
วันเกิดด้วยจ้ะปู่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไอ้ความมาหลอกมวนเถอะว่าค่ะ เออชื่อว่านางอะไรนะลูกนะปาริค่ะอืม
แต่วันเกิดของธนพลจ้ะปู่
อืมของว่าเกิดธนพลลูกชายว่ะ
จ้ะ
อืมอ่ะ Happy birthday นะธนพงษ์นะอืมจักว่าเข้ามา Happy birthday สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you ผมเด้อให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา จะเริญเจริญ รุ่งเรืองเฮี้ยงหุ่งแล้วลูกเด้อคือดอกดาวเรื่องมึงละเอาเจริญเจริญ อ่ะ เจ็บ
จ้ะปู่
อันนี้ของใคร
สิริวัลจ้ะปู่
คือริวานนามสกุลพูนสุขอืมใครรู้บอกกองกอยอืม
ภูนสุข
คือริวานนามสกุลพูนสุขขอร่วมถวายองค์ปู่ตาสองพันบาทอืมอยากเคยอยากขังอยากคุ้นมาบ่อยากก็ท้าราอยากขังไปนับกันกับมาคู่ว่าค่ะ อนุโมทนาช้าบุทุบุญไปนับกันนะลูกเนาะ
จ้ะ
เฮงเฮงว่าก็รวยรวยอืม อ่ะของใครอีกลูก
เสาวนีหนักแน่นจ้ะปู่วันเกิดด้วยจ้ะ
เช้าวันนี้หนักแน่น Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ผมคือเนาะ มาเช้าวันนี้ขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้วันที่ยี่สิบกค มือหนึ่งได้ แม่บอกว่าที่ยี่สิบกค
ครับผม
แม่นจ้ะปู่
เออให้ลูกให้ร้านมือโขกมือราบมือโขกมือหมานว่าลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงวันเกิดกับของเออห้างมือดีได้บาท เออเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีนะลูกนะอืมอ่าพ่อรับให้แล้วอ่ะอีแรงมากน้องอืม ของใครอีกลูก
ของลูกคารวะปู่จ้ะ
เออเรื่องก็ก้อยเกิดน้ำเขาว่าเหมือน
บ่เกิดจ้ะปู่
เออว่าเกิดคือรับบอกจังไร
เกิดเกิดแต่อยากได้เงินเหรอปู่
เออขั้นเกิดอยากได้คือว่าอยู่ ว่าเกิดแบบพ่อมือคือข้านเกิดว่าการแถวจะเงื่อนนั่นน่ะเกิดอยากได้เงื่อนเกิดกิเลสตัณหาอยากถือสามัคคีกับพัฒนา คักแน่เนาะที่นั่งกองกอยกระดาษเนาะ เบ้าตรงๆบ้าอกบ้าโค้งบ้าเรียวไม่เป็นไร
จ้ะ
ของอีนั่งกองกอยถามว่าจะมือโคกมือราบมือโคกมือหมานมาพอมือมือแรงหลายๆบอกพอได้หลายหลายปาดคือเข้ามาคือได้หลายเลยบ้านตายตัวบ้านนี่ไม่คักคักเขาเขาเราถามกูไม่คักคัก เอาจังคือมือแรกมันบอก
จ้าปู่
ข้างก็ดีเราเด้เราจะพัฒนามาก
จ้า
ข้างดีขึ้นหลายเนาะ
จ้า
ดีเราได้มือเข่าเนาะเสียอื่นเนาะพอพาไปสำรวจ พาไปสำรวจตรวจตาทางถือว่าผ่านนะชอยทางนี้นะ ชอยหอปู่คือผาค้า พัฒนาดีได้ดี
ครับผม
โอ้ดีขึ้นมือดีวันที่ดีคือถามว่าพัฒนาดีดีเอาจังคือไปในเมื่อพัฒนาดีพอจะให้มีรางวัล มีรางวัลพอถึงให้จักบาทสำหรับมือนี้แล้วลูกแล้ว สำหรับวันนี้เอาอย่างนี้เออพัฒนาเขามาเนาะลูกเนาะ รถพอกับบ่ได้ขู่เด้อล่ะพ่อเขามาได้เด้อรถพอ ขั้นไหนพอมาหลายขั้น ขั้นขาวนั่นไหมพอคือเมื่อมือ ขั้นขาวคือเมื่อมือได้บอกเสียเลย
ครับผม
คือเมื่อมือนะ เอาขั้นขาวนั่นแหละมันไปมากง่ายคือว่าทางพัฒนานะลูกเนาะ
ครับ
เออแต่ว่าต้องพากันถามมาคือกันแล้วเด้อบ่า
ครับ
เออถามมาคือตุ่มหอกันด้านหน้าบุข้างหน้าบุมันพีกันหรืออีนั่งหน้าหอ ต้องถามมาคือกันหูจักว่าอีนั่งก็กอยกับบักเขือเออ
จ้าปู่
จังน้อยกับคำเราต้องถามมาคือกัน คันว่าถามมาคือกันจะอยู่คนละหลังแน่ เนาะรถก็ต้องคือคนละคันนะ ต้องถามมาคือกันได้ยินไหมเนี่ย
ครับ
อีนั่งแต่หม้อคือกันเป็นงั้นกันคือคนละคัน ไปงั้นคือว่าคือเรานั่งกัน แสดงว่าหม้อถามมาคือได้ เดี๋ยวต้องตรวจตาตรวจตามือเดินนี่แหละเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อีนั่งแตงโม เมื่อไรจะขี่ไม่ขี่ จะขี่ไม่ขี่จะถามมาขี่ไหม เออถ้าไม่ถามมาขี่ไม่ได้รางวัลนะ
ถ้าเอาว่าขี่รถคันเดียวกันบ่ได้
ต้องคือว่าขั้นเดียวกันทั้งตัว
จ้า
ตั้งไรเขาคือเออถามมาขี่คือคนละขั้น
จ้าปู่
เออมาเป็นจังคือนะ
แต่พ่อบ่ถือเลขเนาะปู่บ่สามัคคีกัน
เอาจังคือเดี๋ยวใช้ยืม
ครับ
ถอดมอเตอร์ไซค์ ให้อีนั่งแต่งโง่เป็นคนขาวโอเคบอก
ครับ
อืม
คือมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันหกศูนย์นี่บ่ปู่
นั่นละ เป็นยังคือบ่คือรถกระบะบ่มันบ่ถึงร่มชมวิวข้าจะถ่ายถือว่าถามมาคือกันต้องขับกอดแอวได้ดิ เอากลัวโต กลัวไงเนาะ แต่หม้อรู้มันไง
หกศูนย์
ว่าอีพอคือแผล จ้าปากมือแรกเราบ้างเนาะ
ยังแบบ
เออถามว่าข้อสิกอดแอวกัน ข้อที่ถามมาคือกันถามเบิ่งเด้อยืม
ครับ
พายายามเด้อเด้อยืมเด้อ พายายามปลุกหลุมอยู่ แม่เนาะ นั่นแหละเขาจึงเรียกว่าสามัคคีต้องขี่มอกับใช่แล้วไปคือว่าไงมันบ่ได้กอดเอว คือแม่งกับใช่ไปก็ลืมเด้อ
แม่นจ้ะปู่
ครับ
แผนพ่อเยี่ยมมาเลย
เยี่ยมอยู่ครับ
เยี่ยมเนาะลืมเนาะ
มื้อแลงเราขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
เออรถคันนี้จอดไว้นี่ก็ลืมเด้อ
น่ะ
ครับ
เอารถคันนี้จอดไว้นี่ก็ลืมเด้อ
มื้อแลงเราขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
ต่อไปก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปู่
รถเยี่ยมดังหัวอืม
ครับ
ต้องอาศัยอีมากแต่โม่มือแรก
ต้องวางแผนไปปล่อยลมรถ
เนาะ เออแผนดีมากเลย
ปล่อยลมรถนะปู่
เด้อ เดี๋ยว
มันเปิดกำขัน
เดี๋ยวปู่สิไปปล่อยลมรถ
จังทำบ่ได้ถามมาคือร้ายจะบอกให้ร้ายเนาะเขาไม่เรียกถามมาคือต้องขี่ด้วยกันมันเปิดจังขันเนาะบอกเสียคิดว่าท่านเด้บอกเสียเออ
ครับปู่
คิดว่าท่านพอนะ
<laughs>
คือได้เนาะ คือว่าพอไปเมื่อมือเมื่อเป็นบอกคือคือจารณาแล้วบอกคือ
ได้ได้เต็มเต็มเลยปู่ได้หลายแล้ว
มือแรกจะเอาว่า
<laughs>
ถือว่าพัฒนาดีเนาะถนนหนทางรถเข้าออกได้สบายสะดวกสบายพ่อให้รางวัลเนาะ
ครับปู่
ผ่านพ่อจะบอกแต่ถามมาคือหลายเบ้าเรียกมันที่หนึ่งได้ว่าพอ
จ้าลูก
มันบ่ทันหอด
ลูกคันได้หยิบจักโตอยู่ปู่
จะเฝ้าไปดึกหลายมันหมดหลาย ขั้นเห็นผ่านไปผ่านมากกะทึกเกิดจับเก่าถือไปจับเก่า
อืม
เนาะ
ครับผม
จะเฝ้าไปหาหรือเด้อมันเปลืองเงิน แปลว่าขั้นเห็นเขาพายมากทึกเกิดมือบ่ว่าทางขั้นมือเก่าจักทึกเก่าบ่ายเด้อว่าจังคือกระไรเด้อ
อืม
บ่เสียหายเลยล่ะ
จ้าปู่
ไม่เสียหาย
จ้า
มีแค่นั้นแหละ ไม่ได้ปล่อยเยอะไง เออ พ่อกับว่าไก่ไปไก่มากเขาพายมากเขาก็ถึงเมื่อยว่าลูกเนาะ ให้กำลังแรงใจเขาอ่ะได้ได้ทึกเกิดจักทึกเก้าไปได้ก็ว่ากันคือว่า ทึกเกิดกับทึกเก้าแล้วเป็นเก้าทึกเกิดเนาะ
เก่า
คือฉลาดเนาะมันเชื่อเนาะ
ครับปู่
ทึกเกิดทึกเก้าแล้วเป็นเก้าทึกเกิด คนอีหยังมาฉลาดคือ คือบ่ทันนะเนี่ยถ้าพ่อไม่บอกว่า อีนั่งกองกอยก็มาเขียน
จ้า
พ่อก็เลยบอกก่อน ชิงบอกเธอเลย แดดมันได้นางบักพร้าวกระเด่นเนาะ
ครับ
แค่ตั้งแต่พัดไทยขันทองมาเกิด
อืม
อร่อยมากเนาะ
จ้า
ครับผม
อาผู้ใดคือจำท้องดูอดเอาสักวันแล้ว อืมอดเอาสักก่อนอืมอีพอชอยได้ขอว่าขันท้องจะถือขาดแล้วว่าค่ะอืม
อัน อาจารย์ อันนี้ถวายไว้
เอ่อ
แหวนก็เอาไปจำว่าค่ะอืม
เอาอันถวายอาจารย์นะ
ปู่วันนี้มีขนมมาถวายปู่พิฆเนศด้วยนะคะ
เออมีขนมด้วยใช่ไหมลูกอืมเอาขึ้นให้ปู่พระพิฆเนศโอเคได้นะลูกอืม
แล้วก็ นม ค่ะแล้วก็วันนี้มีขนมฝากปู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยว
เออดีมากดีมากอืม
ใครออกแก้วเลย
ดีมาก
มีข้าวโป่งโบราณค่ะ
ข้าวโป่งโบราณบอก
ค่ะ
ข้าวเคียบนะ
จ้า
เอาละเขาเออข้าวโป่งหกจัก
ค่ะ ซื้อมาฝากปู่
เขาเคียบแค่เคียบโต๊ะหมานะ หูจักว่าเคียบโต๊ะหมาน่ะ
จ้าปู่
ไปคุดเอาลูกริมห่วย อืม
แล้วมาตำ
เออเครียดตบหมา เออแรงมากก็ไปร่างถ้าก้อนได้ละมันหักอืม
ตำ
เออจังไปตาม เอาไปตามเคยเห็นว่าเครียดตบหมาเออเหม็นจังเลยเครียดตบหมาเออบ่เหม็นทอเครียดตบคนหรอกอืม
อ่า
เครียดตบหมาเขาใช้เขาเครียดอืมจักบอกมันเป็นยาชนิดนึงอืมมันเป็นหากใหม่จักว่าอืมหากแค่ขี้เกียจร้ายจุบันมันเป็นหากอืมแล้วเขาไปตามเขาเออเครียดตบหมา อืมเอาใช้เขาเคลียบ
เป็นนิดหน่อยเพื่อนไปตำบ่ปู่
เออ เดี๋ยวนี้เขาเออเขาโป่งเนาะอืมภาษาไทยข้าวโป่งภาษาอีสานข้าวเขียบอืมมันเป็นจังสันเนาะลืมเนาะ
ครับ
เข้าใจทุกคนอ้าวเมื่อนี้ถามมาคือก็ได้แล้วนะลูกเนาะพัฒนาถนนหนทางก็ได้แล้วเนาะ
ครับ
ถือว่าผ่าน โอเคไหมหรือโอเคไหมอืมอ่าให้ลูกหลานมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาจะเริ่มทุกทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนรำรำรวยๆแล้วลูกเด้อจะเริญจะเริญนะลูก
ครับผม สาธุสาธุปู่
สาธุ สาธุสาธุ